สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับในวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยแล้วครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ดอกแก้วกัลยานะครับดอกไม้พระราชทานสัญลักษณ์ของคนพิการนะครับชื่นชมศักยภาพของผู้พิการพร้อมกับส่งกำลังใจให้ผู้พิการทุกคนมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับในเรื่องราวนี้ทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็เปิดเผยว่าในช่วงก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับทางด้านของนางวิไลวรรณลายถมยาประธานคณะกรรมการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการและรองประธานคณะกรรมการกองทุนดอกแก้วกัลยาสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะเนี่ยนะครับก็ได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานวันคนพิการครั้งที่ 53 ประจำปี 2565 นะครับและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกแก้วกัลยาโดยมีทางด้านของนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมด้วยนะครับโดยทางด้านของประธานคณะกรรมการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการและในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนดอกแก้วกัลยานะครับก็คือทางด้านของนางวิไลวรรณลายถมยานะครับพูดถึงเรื่องของประวัติดอกแก้วกัลยานะครับว่าเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งประดิษฐ์โดยคนพิการของสำนักงานส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคนพิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระราชทานนะครับพระอนุญาตให้ใช้เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของคนพิการทั่วประเทศจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเป็นอาชีพหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวนะครับโดยรายได้จากการจำหน่ายดอกแก้วกัลยาก็จะนำไปสมทบกองทุนดอกแก้วกัลยานะครับเพื่อสนับสนุนการพัฒนาด้านอาชีพของคนพิการทั่วประเทศและทางสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้มีการกำหนดจัดงานวันคนพิการครั้งที่ 53 ประจำปี 2565 นะครับในวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับณอาคารกีฬาเวท 2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คนพิการนั้นได้มีโอกาสในการพบปะแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ที่จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาคนพิการในด้านต่างๆรวมทั้งส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิของคนพิการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช 2550 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2556 อีกด้วยนะครับซึ่งในโอกาสนี้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ชมผลิตภัณฑ์ดอกแก้วกัลยานะครับซึ่งประดิษฐ์โดยคนพิการพร้อมกับได้กล่าวชื่นชมและก็ให้กำลังใจกับผู้พิการนะครับซึ่งก็บอกว่าผู้พิการทุกคนเนี่ยนะครับมีศักยภาพมีความสามารถเท่าเทียมกันโดยขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ขอให้ยิ้มสู้ไปด้วยกันนะครับก็เป็นในส่วนของการส่งเสริมนะครับในเรื่องราวของความเท่าเทียมทางสังคมด้วยนะครับสำหรับผู้พิการนะครับไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่สนับสนุนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลช่วยแก้ปัญหายาเสพติดพร้อมทำแผนเผชิญเหตุลดความรุนแรงในสังคมนะครับทางด้านของนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานการประชุมติดตามความก้าวหน้ารับฟังปัญหาอุปสรรคแล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลในพื้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกจำนวน2แห่งนะครับได้แก่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลหนองกระเท้าและตำบลเนินเพิ่มนะครับโดยมีรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็คือทางด้านของนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์และนายธนสุนทรสว่างสาลีครับพร้อมด้วยผู้บริหารของกระทรวงพม.นะครับและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นะครับก็บอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามยาเสพติดและอาวุธนะครับรวมทั้งแก้ไขปัญหากลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกโดยได้ดูแลในเรื่องของการฝึกอาชีพและทุนการศึกษาของเด็กในชุมชนรวมถึงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบนะครับว่ารัฐบาลทำงานเพื่อประชาชนเป็นอย่างมากและจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับสำหรับนโยบายการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้มีการขอความร่วมมือกับประชาชนนะครับและก็ผู้นำท้องถิ่นซึ่งสามารถแจ้งเบาะแสได้โดยไม่ต้องเปิดเผยตัวตนนะครับของผู้แจ้งและนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาได้นอกจากนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่ได้รับการบำบัดนะครับครอบครัวนี้ก็จะต้องได้รับความรู้และก็ทักษะในการดูแลให้ลูกหลานปลอดภัยจากยาเสพติดและต้องบำบัดให้หายเป็นปกติหลังจากนั้นนะครับก็จะให้การฝึกทักษะอาชีพหรือว่าเรียนหนังสืออย่างต่อเนื่องซึ่งรัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหาครบวงจรนะครับนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของรัฐบาลเองก็ได้ขับเคลื่อนการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลทั่วประเทศนะครับภายใต้กรอบใหญ่ของการแก้ไขปัญหาความยากจนเพื่อช่วยดูแลประชาชนเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้ง5มิติไม่ว่าจะเป็นมิติด้านสุขภาพความเป็นอยู่การศึกษารายได้และก็การเข้าถึงบริการรัฐนะครับดังนั้นเนี่ยทางกระทรวงเองจึงได้จัดทำสมุดพกครอบครัวเพื่อใช้บันทึกข้อมูลครัวเรือนเปราะบางและก็ความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหารายได้ครัวเรือนนะครับซึ่งก็จะสามารถทำได้อย่างต่อเนื่องและก็ครบวงจรนอกจากนี้นะครับก็ได้ผลักดันการทำแผนเผชิญเหตุด้านภัยพิบัติและด้านภัยทางสังคมรวมทั้งแผนพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถอยู่อย่างมีความสุขลดความรุนแรงในสังคมแล้วก็มีความยั่งยืนนั่นเองนะครับไปดูกันต่อนะครับยังคงอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการปัญหาเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องราวของผู้เสพเนี่ยนะครับทางด้านของรัฐบาลเองก็มีการจัดสายด่วนบำบัดยาเสพติด 1155 นะครับรวมไปถึงมีแอปพลิเคชัน LINE นะครับที่สามารถคุยใน LINE ได้ตอบทุกเรื่องเพื่อประเมินตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการติดสารเสพติดนะครับทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าจากกรณีการก่อเหตุความรุนแรงนะครับส่งผลให้มีทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตโดยหลายกรณีเนี่ยผู้ก่อเหตุมักจะมีการใช้สารเสพติดซึ่งรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ประชาชนทุกคนในสังคมหากมีบุคคลในครอบครัวเป็นผู้ติดสารเสพติดหรือคนใกล้ชิดเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็ขอให้เร่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดโดยด่วนนะครับทั้งนี้เนี่ยหากปล่อยให้มีการเสพยาเป็นระยะเวลานานนะครับก็จะเป็นต้นเหตุของการกระทำความรุนแรงต่างๆเนื่องจากยาเสพติดเนี่ยมีผลทำให้สมองเนี่ยถูกทำลายนะครับแล้วก็ความสามารถในการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยลดลงมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่นก้าวร้าวหงุดหงิดเกิดอาการทางจิตประสาทนะครับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ก็เป็นสาเหตุของการก่อความรุนแรงแล้วก็นำไปสู่การก่อเหตุสลดในสังคมซ้ำๆได้นะครับนอกจากนี้ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าปัจจุบันในผู้ติดยาเสพติดสามารถเข้ารับคำปรึกษาเบื้องต้นก่อนเข้ารับการบำบัดรักษาหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั้งในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่างเช่นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลตำรวจนะครับศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครนอกจากนี้ก็ยังมีช่องทางครับของสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือว่าสบยช.เนี่ยนะครับที่สายด่วนบำบัดยาเสพติดหมายเลข 1165 นะครับและสายด่วนเลิกยาเสพติดผ่านศูนย์ดำรงธรรมที่หมายเลข 1567 เนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยรวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง LINE Official ที่มีชื่อว่าห่วงใยนะครับโดยสามารถค้นหานะครับโดยใช้คำว่า @ นะครับ1165 ห่วงใยนะครับก็ HUANGYAI นะครับซึ่งเป็นระบบแชทบอทตอบคำถามอัตโนมัติที่ตอบทุกเรื่องเพื่อประเมินตัวเองครับเกี่ยวกับการติดสารเสพติดและก็การให้คำปรึกษาการตอบคำถามที่พบบ่อยนะครับเพื่อเป็นแนวปฏิบัติเบื้องต้นหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งประชาชนก็สามารถติดต่อนะครับเพื่อเข้ารับการบำบัดได้ที่สถาบันบำบัดที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับได้แก่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีนะครับกรมการแพทย์จังหวัดปทุมธานีรวมไปถึงโรงพยาบาลธัญญารักษ์ในส่วนภูมิภาคเนี่ยทั้ง6แห่งนะครับซึ่งก็ได้แก่โรงพยาบาลธัญรักษ์เชียงใหม่โรงพยาบาลธัญรักษ์แม่ฮ่องสอนโรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่นโรงพยาบาลธัญรักษ์อุดรธานีโรงพยาบาลธัญรักษ์สงขลาแล้วก็โรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานีนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ครับคุณผู้ฟังว่าเรื่องราวของปัญหายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาใหญ่ที่จะนำไปสู่เรื่องของปัญหาทางสังคมเนี่ยหลากหลายเลยทีเดียวนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัวเองนะครับว่าตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะหลุดพ้นจากเรื่องราวของยาเสพติดนะครับถ้าเป็นผู้เสพอยู่หรือ ในครอบครัวนะครับมีคนที่เป็นคนที่เสพยาหรือว่ามีผู้ที่ติดยาเสพติดอยู่ก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็พากันไปแก้ปัญหานะครับในเรื่องราวนี้ด้วยกันโดยการให้กำลังใจซึ่งกันและกันแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับพาคุณผู้ฟังไปดูในเรื่องราวของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการยืนยันการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ความสำคัญทั้งการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรครักษาฟื้นฟูสุขภาพนะครับแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพระบบหลักประกันสุขภาพนะครับได้รับการพัฒนาต่อยอดช่วยผู้ป่วยเรื้อรังร้ายแรงได้เข้าถึงบริการมากขึ้นนะครับโดยทางด้านของนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติหัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวงและในฐานะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็พูดถึงกรณีที่มีผู้ให้ความเห็นเรื่องของงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหากบริหารจัดการมีประสิทธิภาพลดรายจ่ายประจำนะครับเพิ่มการลงทุนด้านสร้างเสริมสุขภาพประชาชนและใช้เทคโนโลยีช่วยในการให้บริการก็จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเหนื่อยน้อยลงแล้วก็ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นดูแลสุขภาพของประชาชนอย่างครอบคลุมทุกช่วงวัยและให้ความสำคัญในทุกมิตินะครับทางด้านการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสุขภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพนะครับโดยการส่งเสริมให้ผู้ที่ยังไม่ป่วยเนี่ยให้มีสุขภาพที่ดีขณะที่ผู้ที่ป่วยแล้วก็ต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับดังจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนั้นประชาชนมีการตื่นตัวในเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยมากขึ้นนะครับมีรูปแบบการออกกำลังกายที่หลากหลายแล้วก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องยกตัวอย่างกิจกรรมก้าวท้าใจนะครับซึ่งขณะนี้ก็เป็นซีซั่นที่4แล้วก็มีผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเกือบ5ล้านคนด้วยกันซึ่งทางด้านของโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังบอกต่อนะครับว่าในด้านการรักษาพยาบาลเนี่ยก็มีการพัฒนาจนก้าวหน้าไปอย่างมากเช่นกันนะครับทั้งการพัฒนาระบบที่เชื่อมโยงการรักษาจากระดับชุมชนไปจนถึงศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางแบบไร้รอยต่อนะครับมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของระบบนัดหมายแพทย์ระบบคิวเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็ลดความแออัดในสถานบริการนะครับโดยเฉพาะระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือ30 บาทรักษาทุกโรคเดิมเนี่ยนะครับก็ได้มีการพัฒนาต่อยอดจนทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงบริการทางการแพทย์ขั้นสูงเนี่ยได้มากขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นนะครับเช่นการฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียมที่ให้สิทธิผู้ป่วยเนี่ยรับบริการโดยไม่ต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มนะครับแล้วก็ยังขยายหน่วยบริการเนี่ยไปถึงระดับอำเภอผู้ป่วยไปใช้บริการได้ใกล้บ้านนะครับลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้ป่วยและญาติได้เป็นอย่างมากนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีความพยายามนะครับนำการทำกิจกรรมระดมทุนให้โรงพยาบาลไปเชื่อมโยงกับการบริหารงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขหรือการทำงานของบุคลากรซึ่งในส่วนของโฆษกกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าเป็นคนละเรื่องกันนะครับ ความตั้งใจที่จะช่วยเหลือสังคม และการมีจิตศรัทธาของประชาชนเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นการทำความดีที่ไม่ควรถูกนำไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องราวของประเด็นนะครับที่อาจจะเกิดดราม่าขึ้นนะครับอย่างในเรื่องราวของคุณโตโน่นะครับที่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็มีในส่วนของผู้ที่เห็นด้วยกับเรื่องราวของกิจกรรมแน่นอนครับว่าในโลกนี้คุณผู้ฟังครับมีทั้งคนที่เห็นด้วยคนไม่เห็นด้วยแล้วก็คนที่เฉยๆครับจะมีอยู่3ประเภท3แบบแบบนี้นั่นแหละนะครับคนที่เห็นด้วยก็แสดงออกทางความคิดได้นะครับคนที่ไม่เห็นด้วยก็แสดงออกทางความคิดได้ส่วนคนที่เฉยๆก็อาจจะไม่แสดงออกทางความคิดอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับซึ่งประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศประชาธิปไตยครับทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์และก็มีความเสมอภาคที่จะพูดหรือจะวิจารณ์อะไรโดยสุจริตนะครับคุณผู้ฟังครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าการที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าไปพูดถึงเรื่องราวต่างๆนานาอะไรแล้วเนี่ยมันจะไปทำร้ายหรือว่าไปทำลายจิตใจหรือว่าไปทำร้ายไปทำลายในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมหรือเปล่านั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือในภูมิภาคทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือ เอเปก 2022 ระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2565 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้การต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยรอยยิ้มความเอื้อเฟื้อและความจริงใจให้สมกับที่ได้รับการขนานนามว่าสยามเมืองยิ้ม
2022 Thailand.
See you soon.